โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ หมู่ แปด ตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน โดยมีนายเกียรติบัณฑิต นามโคตร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ นางวริษฐา นามโคตร ครูชำนาญการพิเศษ นางชนมน สะประทุม บุคลากรวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ นางปุญญพันธ์แสงทอง ครูอัตราจ้างขั้นวิกฤต นางสาวนันทิยา นามโคตร ครูธุรการ มีนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม เป็นสถานศึกษา บริหารงานด้วยภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาชาติ มีทักษะพื้นฐานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เอกลักษณ์ ห้องเรียนสะอาด ธรรมชาติแวดล้อม อัตลักษณ์ มารยาทดี มีจิตอาสา สีประจำโรงเรียน เหลือง ชมพู การเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้องเรียนมีป้ายชั้นเรียน ป้ายนิเทศ คำขวัญ และปรัชญา มีป้ายนิเทศในห้องเรียน สัญลักษณ์ ชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ห้องเรียนมีการกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ความพร้อมของโต๊ะครูและนักเรียน ทำเนียบชั้นเรียน ตารางเรียน และงานธุรการห้อง การจัดชั้นเรียน มีคำสั่งการปฏิบัติการสอน บันทึกประชุมการจัดชั้นเรียน และมุมประสบการณ์ กิจกรรม แผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผลการเรียนของปีที่ผ่านมา มีแผนการจัดการเรียนรู้แบบติดตามนักเรียนทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยสนับสนุน เครื่องแบบนักเรียน หนังสือเรียน และอาหารกลางวัน ความเหมาะสมของแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แผนการจัดการเรียนรู้มีองค์ประกอบสำคัญและครบถ้วน การเขียนสาระสำคัญในแผนการจัดการเรียนรู้ มีจุดประสงค์การเรียนรู้ ระบุพฤติกรรมชัดเจน สามารถวัดได้ สาระการเรียนรู้ครบถ้วน สัมพันธ์กับจุดประสงค์การเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้มีความเหมาะสม ใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุกในทุกขั้นตอน หรือใช้เทคนิคการสอนที่ระบุไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ ผลการวัดประเมินผล ใช้วิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลายและชัดเจน มีการกำหนดเกณฑ์การประเมินไว้อย่างชัดเจน ระบุการใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ สัมพันธ์สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีหลักฐานการเรียนรู้ สื่อประกอบ เช่น ใบกิจกรรม ใบความรู้ เครื่องมือวัด ที่ปรากฏในแผนการจัดการเรียนรู้ ครบถ้วน การนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม กำหนดผู้รับผิดชอบงานนิเทศภายในโรงเรียนอย่างชัดเจน มีผู้รับผิดชอบ มีความเข้าใจขอบข่ายของงาน และความรับผิดชอบของตนเอง โรงเรียนจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการวางแผน การนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียนมีการวางแผนนิเทศที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการตามแผนนิเทศภายในโรงเรียนที่วางไว้ และโรงเรียนประเมินผลการนิเทศอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงการนิเทศภายในโรงเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ